มันจะแยกต้นทุนที่ผันแปรออกมาเป็นทีละเรื่อง มันก็เลยดูง่าย เหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าตอนที่ตอนที่ไปทำเป็นชุดแบบฝึกหัดรวมเนี่ย มาเอามารวมกัน เอามามิกกัน แล้วให้เราแยกว่าอันนี้เป็นต้นทุนผันแปร อันนี้เป็นต้นทุนคงที่นะครับ มาดูตัวอย่างก่อน มาดูต้นทุนผันแปร สมมติว่า โรงงานเราผลิตเข็มขัด เข็มขัดหนังเนี่ยนะครับ หนึ่งเส้นใช้หนังสัตว์สามร้อยบาท มีต้นทุนหนังนะครับสามร้อยบาท ผลิตเข็มขัดนะครับ ปรากฏว่าปริมาณการผลิตเป็นดังนี้ครับ ปริมาณการผลิตคือ Q เนี่ยนะ quality quantity เนี่ยครับ มีหนึ่งเส้น สิบเส้น ห้าสิบเส้น นี่นะครับ ปริมาณการผลิตคือ Q เนี่ยนะครับ ต้นทุนต่อหน่วย ไม่ว่าคุณจะผลิตหนึ่งเส้น คุณก็ต้องใช้หนังสัตว์ หน่วยละสามร้อยบาท ถ้าผลิตหนึ่งเส้น ต้นทุนรวมจะกลายเป็นหนึ่งคูณสามร้อย ต้นทุนรวมครับสามร้อยบาท สังเกตนะ อันนี้ใช้คำว่าต่อหน่วย อันนั้นเป็นต้นทุนรวม ผลิตสิบเส้น สิบคูณต้นทุนต่อหน่วยสามร้อยได้ สามพัน ต้นทุนรวม สามพัน บาท ผลิตห้าสิบเส้น ห้าสิบคูณสามร้อยได้ หมื่นห้าพัน สังเกตอะไรไหมครับ ต้นทุนรวม สังเกตนะครับ ต้นทุนรวมจะเพิ่มมากขึ้นตามปริมาณการผลิต ต้นทุนรวมจะเพิ่มมากขึ้นตามปริมาณการผลิต ผลิตเยอะ มีต้นทุนเกิดขึ้นเยอะ ผลิตน้อย ผลิตน้อยคือเป็นอย่างนี้ ผลิตน้อย ต้นทุนรวมก็เกิดขึ้นน้อย แต่แต่ต้นทุนคงที่เท่ากันตลอด นิ่งเท่ากันตลอด แบบนี้เรียกว่าต้นทุนผันแปร เขียนกราฟได้ด้วยเนาะ เขียนได้ไหม จากข้อมูลนี้ไปเขียนเป็นกราฟได้ไหมครับ เราเขียนกราฟได้ดังนี้ เราเอาสองยอดนี้ไปเขียนกราฟนะครับ ตรงนี้ ต้นทุนรวมกับปริมาณการผลิตมาเขียนกราฟได้ดังนี้ครับ มาดูต้นทุนรวมก่อน แกน Y เป็นต้นทุนรวมหน่วยเป็นพันบาท แกน X เป็นปริมาณการผลิต ผลิตหนึ่งเส้นใช้ต้นทุนรวมเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ จ่ายค่าหนังไปเท่าไหร่หนึ่งเส้น ไม่ผลิตเลยก่อน ไม่ผลิตเลยจ่ายค่าหนังเท่าไหร่ ศูนย์บาทผลิตศูนย์เส้นค่าหนังศูนย์บาทผลิตสิบเส้นค่าหนังเท่าไหร่ครับเมื่อกี้สามร้อย สามร้อยอาลากมาชนกันตรงนี้สามร้อยผลิตยี่สิบเส้นต้นทุนหนังเท่าไหร่ครับ ยี่สิบคูณสามร้อยได้อะไรครับ หกพัน หกพันอยู่ตรงนี้อ่ะตรงนี้ mark ไว้ ผลิตสี่สิบเส้น ต้นทุนหนังเท่าไหร่ครับ สี่ สาม สิบสอง หมื่นสองอ่ะ mark ไว้อยู่ตรงนี้ หมื่นสองตรงนี้ลากมาชนสี่สิบเส้นพอ mark ได้เสร็จปุ๊บลากเส้นเชื่อมต่อจุดก็จะได้เส้นนี้ แสดงว่า ผลิตเพิ่มขึ้นต้นทุนเป็นไงครับ ต้นทุนก็จะ เพิ่มขึ้นตามปริมาณการผลิตกราฟลักษณะแบบนี้เรียกว่าต้นทุนผันแปร ทำเป็นด้วยนะครับไม่ได้ว่าโอ้ไม่ ไม่ได้ ไม่คงไม่ได้ใช้หรอกเราเรียน โลจิกเราเรียนธุรกิจกันไม่ใช่แต่วันนี้เป็นทักษะการทำงาน เป็นตอนที่เราจบไปแล้วอะเวลาที่เราไปคิดข้อมูลแล้วอ้าวเดี๋ยวช่วยพอดกราฟความสัมพันธ์ให้หน่อยก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือทักษะ skill ที่ต้องมีต้องทำเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นยอดต้นทุนต่อหน่วย ถ้าเราเอากราฟต้นทุนต่อหน่วยสังเกตตีเส้นใต้ไว้นะ ถ้าถ้า เราผลิตยี่สิบเส้นต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่ครับ สามร้อยบาทผลิตสี่สิบชิ้นต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่ครับ สามร้อยบาทถ้าเรามาวาดกราฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือไม่ว่าจะผลิตกี่ชิ้นก็ตามต้นทุนต่อชิ้นก็เป็นสามร้อยบาทอ่ะนี่กราฟต้นทุนผันแปรมาดูต้นทุนคงที่บ้าง ต้นทุนคงที่กับต้นทุนผันแปรนักศึกษามักจะจำสลับกัน แต่ว่าในต้นทุนคงที่เนี่ยมีสิ่งที่นักศึกษาต้องคำนวณ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเตือนด้วย สมมติว่า เรามีค่าเช่าโรงงานในการผลิตเราเช่าโรงงานเขา สองหมื่น บาทต่อเดือน นะครับ สองหมื่น บาทต่อเดือนเป็นค่าเช่าโรงงานนะครับ เรามีเงื่อนไขว่าในหนึ่งเดือน เราจะผลิตเข็มขัดได้ไม่เกิน หนึ่งพัน หน่วย นะครับผลิตได้ไม่เกิน หนึ่งพัน หน่วยนะครับ โจทย์จะให้คำนวณว่าค่าเช่าโรงงานค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ ค่าเช่าโรงงานเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตลืมยังว่าสินค้าหนึ่งชิ้นมีวัตถุดิบทางตรงแรงงานทางตรงค่าใช้จ่ายการผลิตเมื่อกี้ต้นทุนผันแปรเนี่ย ค่าหนังสัตว์มันเป็นวัตถุดิบทางตรง ก็คิดอย่างนี้ตรงๆได้เลยค่าแรงงานก็คิดแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตค่าเช่าโรงงานค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเงินเดือนผู้ควบคุมงานค่าซ่อมบำรุงรักษาโรงงานมันเป็นต้นทุนตัวที่สามค่าใช้จ่ายการผลิตต้องใช้วิธีการปันส่วน ปันส่วนคือเฉลี่ยเฉลี่ยมานะครับ สมมติว่ามีมีค่าใช้จ่ายโรงงาน สองหมื่น บาทเอาตัวเดียวพอนะ สองหมื่น บาท เครื่องจักรเนี่ยโรงงานเนี่ยเดือนหนึ่งผลิตได้ไม่เกินพันเส้น นะครับ ให้คำนวณหาต้นทุนต่อชิ้น นะครับว่ามีค่าใช้จ่ายเท่ากับเท่าไหร่ ก็ตีเป็นคอลัมน์ คอลัมน์พวกนี้เนี่ยนักศึกษาต้องเวลาทำก็ดีไซน์ในหัวกัน คิดก่อนเลยว่าโจทย์ให้มาสองบรรทัดจะคำนวณยังไงเพราะมันก็มีสามเรื่อง มีปริมาณมีต้นทุนรวมแล้วก็ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยนั้นคิดวางแผนในหัวแล้วค่อยมาทำ นะก็จะได้อย่างนี้ครับปริมาณการผลิตหนึ่งร้อยเส้นหนึ่งร้อยหน่วย เราต้องจ่ายค่าเช่า สองหมื่น บาท ถ้าคุณผลิตสี่ร้อยคุณก็ต้องจ่ายค่าเช่า สองหมื่น บาท มันเรื่องของคุณเนอะคุณจะผลิตมากผลิตน้อยนะแต่ค่าเช่าคุณก็ต้องจ่าย สองหมื่น บาทถูกปะ เขาก็คิดค่าเช่าคุณ สองหมื่น บาทผลิตแปดร้อยเส้นก็ต้องจ่ายค่าเช่า สองหมื่น บาทเหมือนค่าเช่าหอพักอ่ะคุณจะอยู่กี่วันก็เรื่องของคุณแต่เดือนนึงคุณก็ต้องจ่าย หกพัน บาทอย่างนี้เป็นต้นโอเคปะ ผลิตพันหน่วยก็ต้องจ่ายค่าเช่าโรงงาน สองหมื่น บาทโจทย์ให้คำนวณหาต้นทุนต่อเดือนต่อหน่วย วิธีการนะครับเอา สองหมื่น ตั้งหารด้วยหนึ่งร้อยได้สองร้อยบาท ถ้าผลิตเยอะขึ้นเป็นสี่ร้อยเส้น สองหมื่น หารสี่ร้อยได้ห้าสิบ บาทผลิตเยอะขึ้นไปอีกแปดร้อยเส้น สองหมื่น หารแปดร้อยต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยยี่สิบห้าบาท ผลิตพันเส้น เยอะขึ้นไปอีก สองหมื่น หารพันเส้นก็ได้ยี่สิบบาท สังเกตอะไรไหมครับ สังเกตพฤติกรรมบางอย่างไหมครับ ต้นทุนรวมจะนิ่งตลอด ต้นทุนคงที่นะต้นทุนรวมจะคงที่นิ่งตลอดไม่เปลี่ยนแปลง แต่ต้นทุนต่อหน่วยจะเป็นไงครับ เปลี่ยนตลอดตามปริมาณการผลิต ต้นทุนต่อหน่วยจะเปลี่ยนเฉลี่ยตามปริมาณการผลิต เอ๊ะมันกลับกับต้นทุนผันแปรใช่ไหม ใช่ป่ะ มันมันตรงกันข้ามกับต้นทุนผันแปรใช่ไหมครับ อันนี้จะแยกผิดก็ตรงนี้นะครับ คำว่าต้นทุนคงที่ก็คือจ่ายเท่ากันฟิกเท่ากันตลอด แต่ตอนที่เฉลี่ยต่อหน่วยมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนหน่วยที่คุณผลิตผลิตมากต้นทุนต่อหน่วยต่ำผลิตน้อยต้นทุนต่อหน่วยสูงผลิตมากต้นทุนยี่สิบบาทผลิตน้อยต้นทุนต่อหน่วยสองร้อยบาทโอเคไหม พฤติกรรมของต้นทุนผันแปรตัวนี้ต้องจำให้ดี พฤติกรรมของต้นทุนคงที่ตัวนี้จำให้ดีนะครับ แล้วก็มาเขียนกราฟต้นทุนรวมนะครับถ้าเป็นต้นทุนคงที่ตรงนี้ดูหัวมันต้นทุนรวมจ่าย สองหมื่น บาทนิ่งๆตลอดถ้าเป็นต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยเนี่ยยิ่งผลิตมากยิ่งเฉลี่ยต่ำลงต่ำลงต่ำลงตามชิ้นที่ผลิตนะครับอันนี้ ทำเป็นอ่านกราฟเป็นนะครับ ทีนี้ในชีวิตความเป็นจริง ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีใครแยกให้คุณหรอกว่าอันนี้ผันแปรอันนี้คงที่มันก็มาเป็นก้อนรวมกัน ผันแปรกับคงที่มารวมกันแล้วก็ให้คุณแยกว่าผันแปรเท่าไหร่คงที่เท่าไหร่ นะชีวิตความเป็นจริงและชีวิตความเป็นจริงของข้อสอบก็คือข้อมูลให้มารวมกันและให้คุณแยกว่าคงที่เท่าไหร่ผันแปรเท่าไหร่ ถ้าต้นทุนมาในลักษณะที่รวมๆกันเราเรียกว่าต้นทุนผสม ต้นทุนรวมๆกันเราเรียกว่าต้นทุนผสมเรียกว่า mix cost ต้นทุนผสม กราฟมันก็เป็นอย่างนี้นะ มีส่วนหนึ่งคงที่ส่วนหนึ่งผันแปรนะครับ เอาว่า ดูกราฟไม่รู้เรื่องก็จำอย่างนี้แล้วกันถ้าเป็นต้นทุนผสมนะครับ ต้นทุนรวมจะมีสองส่วนคือส่วนที่คงที่กับผันแปรมารวมอยู่ด้วยกันและให้เราแยก ลองมาดูตัวอย่างข้อนี้ ตัวอย่างตัวอย่าง บริษัทแห่งหนึ่ง เออ ข้อนี้ไอ้เมื่อกี้ออกมาสองข้อใช่ป่ะต้นทุนคงที่ผันแปร มันไม่ออกหรอกมันออกข้อนี้ ออกต้นทุนผสมเนี่ยแล้วคุณต้องมาแยกต้นทุนผสมข้อนี้เฮ้ยข้อนี้ไม่ไม่ได้ออกแบบนี้ตรงๆด้วยว่ามันง่ายไปเดี๋ยวจะไปดูข้อที่ยากขึ้นแต่ดูพื้นฐานก่อนบริษัท จ่ายค่าเช่าเครื่องจักรเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท อ่ะค่าเช่าค่าเช่าค่าเช่า ในการผลิตเข็มขัดหนังต้องจ่ายค่าเช่าเครื่องจักร หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทนะต้องจ่ายค่าเช่า หนึ่งหมื่น บาท ในจำนวนนี้ นอกจากนอกจากจ่ายค่าเช่าแล้วนะครับต้องเสีย ค่าใช้จ่ายเพิ่มหน่วยละสองบาท ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มหน่วยละสองบาท ผลิตเพิ่มหนึ่งหน่วยจ่ายสองบาทผลิตสิบหน่วยจ่ายยี่สิบบาทสองคูณสิบ ก็ได้ยี่สิบบาท คือมันมีส่วนหนึ่งที่มันคงที่จ่ายเท่ากันตลอดกับอีกส่วนหนึ่งสองบาทจ่ายเพิ่มขึ้นตามปริมาณการผลิต โจทย์มีดังนี้ครับ นะครับเขาบอกว่า ในการผลิตหนึ่งหน่วยในการผลิตหนึ่งเดือนณระดับการผลิตต่างๆดังนี้ถ้าผลิต หนึ่งพัน หน่วย โจทย์บอกว่าคำนวณให้หน่อยต้นทุนรวมเกิดขึ้นเท่ากับเท่าไหร่ก็เกิดขึ้นดังนี้นะครับในวงเล็บคือการวิธีทำ หนึ่งหมื่นต้นทุนคงที่ บวกส่วนที่ผันแปร สองคูณหนึ่งพัน สองคูณหนึ่งพันได้เท่าไหร่ สองพัน บวกหมื่นหนึ่งก็ได้ หมื่นสอง หมื่นสอง เรียกว่าต้นทุนรวม หนึ่งหมื่น เรียกว่าต้นทุนคงที่ สองพัน เรียกว่าต้นทุนผันแปร เรียกว่าต้นทุนผันแปร โจทย์ถามอีก ต้นทุนต่อหน่วย ถ้าผลิตพันหนึ่ง ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยเท่ากับเท่าไหร่ หมื่นสอง หารหนึ่งพันได้ สิบสอง บาท ตามทันไหมครับ นะ ถ้าผลิต สองพัน หน่วย ต้นทุนรวมเกิดขึ้น ต้นทุนคงที่บวก สองคูณสองพัน สอง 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 สี่ บวก หมื่นหนึ่งก็ได้ หมื่นสี่ หมื่นสี่ เรียกต้นทุนรวม ต้นทุนต่อหน่วย ต้นทุนต่อหน่วยก็เอา หมื่นสี่ ตั้ง หาร สองพัน ได้ เจ็ด บาท คิดเป็นนะครับ ตรงนี้คิดเป็นนะ ตรงนี้ต้องคิดเป็นนะครับ ตรงนี้ออกแน่ๆนะครับ ตรงนี้ออกแน่ๆ นักศึกษาครับ ถามถ้าโจทย์ให้ข้อมูลมาสองช่อง ช่องนี้กับช่องนี้ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ให้ตรงนี้กับตรงนี้มาสองช่อง ตรงนั้นไม่มี คำถาม ต้นทุนรวมที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย ต้นทุนรวมที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย ถามว่ามันเป็นต้นทุนคงที่ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะ เพราะ พฤติกรรมของต้นทุนคงที่ต้นทุนผันแปรเป็นไงครับ อันนี้ออกแน่ๆ บอกเลยออกแน่ๆ ต้นทุนรวมโจทย์ให้มาแบบนี้ครับ สองคอลัมน์ ถามว่าพฤติกรรมต้นทุนที่สังเกตเห็นเนี่ย ใช่ต้นทุนคงที่หรือไม่ ใช่ต้นทุนคงที่ไหมครับ ไม่ใช่เพราะ เอ๊ะต้นทุนคงที่ต้นทุนรวมเป็นไงเนี่ยกลับไปดูซิต้นทุนรวมเป็นไงต้นทุนคงที่ ต้นทุนคงที่ต้นทุนรวมเป็นไงครับ ถ้าเป็นต้นทุนผันแปรต้นทุนรวมเป็นไงครับต้นทุนผันแปรต้นทุนผันแปรต้นทุนรวมเป็นไงครับ อ่ะแต่โจทย์มันไม่ได้ถามข้อนั้นเนี่ยมันก็ถามข้อที่ถามทุกเทอมเนี่ย ต้นทุนที่ให้มาเนี่ยใช่ต้นทุนคงที่หรือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะ
ต้นทุนเปลี่ยนแปลงตามจำนวนการผลิต
อันนี้ออกข้อสอบจริงๆแต่ไม่ได้ออกแบบนี้ออกให้แยก เดี๋ยวจะแยกให้ดู ไม่ใช่ต้นทุนคงที่เพราะ เออ ไม่ใช่เพราะ ใช้ต้นทุนคงที่ไหมตัวนี้ใช้ต้นทุนคงที่ไหม ใช้ต้นทุนผันแปรไหม ตัวนี้ ต้นทุนรวมตัวนี้ใช้ต้นทุนผันแปรไหม ตัวนี้ใช้ต้นทุนผันแปรไหม ต้นลักษณะของต้นทุนผันแปรเป็นยังไงครับ คุณกลับไปดูนะที่บอกว่าให้จำเนี่ย ลักษณะของต้นทุนผันแปรเป็นไงครับ ต้นทุนรวมเป็นไงครับ เท่ากันไหมครับต้นทุนรวมผันแปรต้นทุนต่อหน่วยเท่าไหมครับ จำไว้ต้นทุนคงที่ครับ ต้นทุนรวมเป็นไงครับ เท่าต้นทุนต่อหน่วยเท่าไหมครับ สองตัวมันต่างกัน ต้นทุนผันแปรกับต้นทุนคงที่ต่างไงพฤติกรรมต่างไง คิดที่ได้ก่อนเสร็จแล้วมาดูตัวที่สามโจทย์ถามว่า ต้นทุนรวมถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้ถามว่าลักษณะการเกิดต้นทุนแบบนี้ใช่ต้นทุนคงที่ไหม ใช่ไม่ใช่ ถ้าตอบใช่เก็บเงินไว้ลงซัมเมอร์เลยมาแน่ๆใช้ต้นทุนคงที่ไหมครับ ไม่ใช่เพราะ เพราะว่าต้นทุนรวมมันไม่ได้นิ่งเท่ากันตลอด ใช้ต้นทุนผันแปรไหมครับ ใช่ก็เก็บเงินไม่ลงเลย เป็นต้นทุนผันแปรไหมครับถ้าเป็นต้นทุนผันแปรเราต้องทดสอบ ถ้าเป็นต้นทุนผันแปร เราหาต่อหน่วยจะต้องเป็นไงครับ อ่าคุณเทสทดสอบ หมื่นสองหารหนึ่งพันได้เท่าไหร่ สิบสองเอาจุดนี้สองหมื่นหารห้าพันได้เท่าไหร่ครับ เอาต้นทุนต่อหน่วยเท่ากันไหมครับ ไม่เท่าก็ไม่ใช่ต้นทุนผันแปร ถ้าต้นทุนต่อหน่วย ไม่เท่ากันตลอดในแต่ละช่วง ไม่ใช่ต้นทุนผันแปร แล้วถ้าเกิดว่าต้นทุนรวม ไม่เท่ากันในแต่ละช่วง คือมันไม่นิ่งต้นทุนรวมไม่เท่ากันในแต่ละช่วงก็ไม่ใช่ต้นทุนคงที่ สรุป อันนี้เนี่ยไม่ใช่ต้นทุนผันแปรแล้วก็ไม่ใช่ต้นทุนคงที่แต่มันเป็นต้นทุนผสม ไหวไหมไหวไหม แต่จริงๆแล้วชีวิตมันมันยากกว่านั้นอีก มันก็มีคงที่เป็นช่วงๆคงที่เป็นช่วงๆในโรงงานการผลิตจะมีลักษณะแบบนี้ครับ ตัวอย่างตัวอย่างหน้าอะไรก็ไม่รู้เลย ต้นทุนตัวที่สี่ ตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดกันสองข้อ ต้นทุนตัวที่สี่ครับ เราเรียกว่าต้นทุน step fixed cost คงที่เป็นช่วงช่วง step fixed cost คงที่เป็นช่วงช่วง นักศึกษาเห็นไหมไม่มีสไลด์มายุ่งยากใช่ไหม เย็นนี้กลับไปนั่งไล่เลยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ scope ในการออกข้อสอบออกตามสไลด์นะหนังสือมันจะเยอะไปหน่อย Step fixed cost ต้นทุนกึ่งคงที่กึ่งคงที่หมายความว่ามันคงที่เป็นช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกถ้าปริมาณเพิ่มแล้วมันก็จะคงที่ อีกช่วงหนึ่งถ้าปริมาณการผลิตเพิ่มอ่ะดูตัวอย่างครับ โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้า จ้างช่างเย็บเสื้อผ้าเป็นรายวัน จ่ายค่าช่างค่าจ้างเป็นรายวัน วันละสามร้อยบาท กินอะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นช่างโตโยต้าฮอนด้าเข้าศูนย์คิดเราชั่วโมงละสามร้อยห้าร้อยใช่ป่ะค่า service แต่ถ้าเป็นคนงานเย็บเสื้อผ้ามันวันละสามร้อยบาท ชีวิตมันต้องอยู่ได้โรงงานมิตซูบิชิ สามร้อยบาทเขามาประท้วง จะเรียกเป็นสี่ร้อยตกลงเขารู้สึกว่ามีมติจะให้เท่าไหร่นะสามร้อยยี่สิบ ก็ยังดีซื้อกาแฟเย็นได้ครึ่ง กินอะไรก็ไม่ ไม่อยากได้รับค่าจ้างวันละสามร้อยบาทตั้งใจเรียนหนังสือ จะได้งานดีๆนะครับ ถ้าไม่เรียนหนังสืออยากได้ค่าจ้างวันละสามร้อยบาทนะบอกซะก่อนนะ คนงานได้รับค่าจ้างแรงแรงงานนะครับวันละสามร้อยบาท นะครับ ช่างเย็บเสื้อคนหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเย็บได้ไม่เกินสิบตัว ถ้าออเดอร์ลูกค้า ไม่เกินสิบตัวก็จ้างช่างคนเดียว แต่ถ้าเกิดมีออเดอร์มาสิบสองตัว สมมติว่าช่างไม่รับ โอ ที คุณต้องจ้างคนงานเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน นะครับ ต้นทุนก็เป็นดังนี้ครับ ถ้าถ้าสรุปตรงนี้เลยนะครับถ้าปริมาณความต้องการสินค้าอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสิบ ตัวจ้างช่างคนเดียวจ่ายค่าแรงสามร้อยบาท ถ้า ออเดอร์ลูกค้าเพิ่มขึ้นอยู่ในช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ต้องจ้างช่างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนค่าแรงงานก็จะกลายเป็นหกร้อยบาท หนึ่งคนผลิตได้ไม่เกินสิบตัว ถ้าออเดอร์เพิ่มขึ้นอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตัวต้องใช้ช่างสามคนต้นทุนรวมค่าแรงงานก็จะกลายเป็นเก้าร้อยบาท แสดงว่ามันคงที่เป็นช่วงช่วง ช่วงนี้ช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองช่วงที่สาม ถ้าอยู่ในช่วงนี้จ่ายค่าจ้างแรงงานสามร้อยบาทถ้า สิบเอ็ดถึงยี่สิบ จ่ายหกร้อย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เก้าร้อยบาท ค่าจ้างอันนี้ก็เลยกลายเป็นต้นทุนคงที่เป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าเป็นเหมานี่ใช่ป่ะวันหนึ่งเหมาสามร้อยบาทผลิตได้ หนึ่งถึงสิบ ตัว คนงานก็ มีออเดอร์มาก็หนึ่งตัวคุณก็ต้องจ่ายเขาสามร้อยบาทวันนี้มีออเดอร์มาเก้าตัวคุณก็ต้องจ่ายเขาสามร้อยบาทไม่มีออเดอร์ก็ไม่ได้เงินเลย ใช่ป่ะไม่ได้ค่าแรง จะสังเกตว่ามันช่วงนี้คงที่สามร้อยคงที่หกร้อยคงที่เก้าร้อยบาท มันเท่ากัน สามร้อยเท่ากันช่วงที่หนึ่ง หกร้อยเท่ากันช่วงที่สอง เก้าร้อยเท่ากันช่วงที่สามเป็น step จึงเรียกว่า step fixed cost แล้วก็ แปลว่า เวลาเราคำนวณแยกต้นทุนเนี่ย ต้นทุนช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองช่วงที่สามจะมีต้นทุนที่ไม่เท่ากัน มีแบบนั้นข้อหนึ่ง เขียนกราฟก็จะได้กราฟหน้าตาแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ เราจะมาทำการบ้านละมาดูแนวข้อสอบเก่าข้อหนึ่งก่อนนะครับแต่ก่อนไปดูแนวข้อสอบ เดี๋ยวเน้นตรงนี้นิดหนึ่ง เทอมที่แล้วออกข้อสอบข้อนี้แต่นักศึกษาทำไม่ได้ไม่เข้าใจผมก็เลยเอ๊ะสงสัยตอนฟังมัน ไม่ชัดผมก็เลยทำสไลด์อันนี้ขึ้นมาเพื่อบอกให้เราชัดๆสไลด์พวกนี้เพิ่งทำมาใช้สำหรับเทอมนี้ครั้งแรก เรามาดู โจทย์เนี้ยจะบอกต้นทุนมา แบบเมื่อกี้ ที่มันมีค่าเช่าส่วนหนึ่งค่าผันแปรส่วนหนึ่งบอกต้นทุนมา บอกให้ข้อมูลมาสิ่งที่เราต้องทำก็คือตอบให้ได้ว่าต้นทุนที่โจทย์บอกมานั้นเนี่ยเป็นต้นทุนแบบไหน ผันแปร คงที่ผสม step fixed cost มันมีสี่แบบเท่านั้นผันแปรคงที่ผสมกึ่งคงที่ step fixed cost สี่ตัวเป็นแบบไหนแยกให้ออก นะครับไม่ บอกเน้นเสร็จปุ๊บ เจอเขาแบบ ข้อสอบยากจังเลยออกแบบนี้ฆ่ากันดีกว่า โอ้โหอะไรวะเนี่ย ผมเน้นแล้วนะ ให้ต้นทุนมาแล้วก็บอกว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ห้องอื่นไม่มีนะอย่าไปบอกเขานะ ชื่อเรียกต้นทุนเนี่ยมีอีกหลายชื่อที่เรียกแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่พูดถึงเพราะว่ามันยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะทำการบ้านแล้วก็เอาไว้ครั้งเอาไว้เรียนเรื่องข้างหน้าเรามาดูการบ้านวิธีการแยกต้นทุนนะครับวิธีการแยกต้นทุน เรามีวิธีการแยกว่าเป็นต้นทุนคงที่ผันแปรผสมหรือว่าเป็น step fixed cost เนี่ยมีสามวิธี มีสูงสุดต่ำสุดวิธีสูงสุดต่ำสุดเรียกว่า High Low Method ซึ่งซึ่ง หลอกข้อสอบข้อนี้ เสมอยังไม่เคยเปลี่ยน วิธีที่สองวิธีการแยกโดยเขียนกราฟกราฟเมื่อกี้ที่ที่เขียนให้ดูอะครับแกน x แกน y เมื่อกี้ นะครับแล้วก็แยกต้นทุนแต่ว่ากราฟก็ยังไม่เคยออกข้อสอบเลย นะครับกราฟก็ยังไม่เคยออกข้อสอบเลยเพราะว่าถ้าออกข้อสอบมามันก็ไม่แน่ใจว่า บางคนก็แยกเป็นบางคนก็มองไม่เป็นก็เลยยังไม่ออกข้อสอบเลยนะวิธีที่สามใช้ stat เข้ามาช่วยกำลังสองน้อยที่สุดก็ไม่ได้สอนอีกอะในหนังสือมันก็ไม่มีเอ๊ะแล้วมันจะออกข้อสอบป่ะ ออกข้อสอบไหมครับ ก็เหลือวิธีเดียว High Low Method ผมเลือกให้แล้วนะครับ สามวิธีผมเลือกให้แล้วเอาวิธีเดียวนะครับ อ่ามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างการคำนวณ